สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับวันนี้พี่จะมาสอนนะครับผมก็คือสอนสร้างทีมและแข่งการแข่งขัน 4v4 ชิงแชมป์นะครับผมซึ่งเราจะได้รับไอเทมถาวรมากมายเลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเรามาดูนี่ก่อนนะครับผมก็เป็นทางด้านของหมัดบูย่านะครับผม หมัดบูย่าตัวนี้นะครับผมซึ่งสุ่มไปก็ ประมาณ 3,000 ถึง 2,000 เพชรนะครับผมก็น่าจะได้กันนะหรือใครได้น้อยกว่านั้นก็โอเคแต่สำหรับพี่สุ่มพี่คิดว่ามันน่าจะเหมือนกันมันล็อกไว้ที่ 3,000 กว่าเพชรนะครับผมสำหรับ ID พี่นะก็มานี่เลยก็มีไอเทมเบ็ดเตล็ดเยอะแยะมากมายนะครับผมมี skin เคียวด้วยตู้สุ่ม8ทีนะครับผมโอ้โห ไม่ได้บวก stat อะไรเลยนะโอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผม และสำหรับคนที่อยากได้รับท่าทางฟรีนะครับให้เข้ามาที่ Battle in Style นะครับผมรับตอน 27 วันที่ 27 4 ทุ่มนะครับหรือรับเช้าตอนเช้า 28 ห้ามเกินวันที่ 28 4 ทุ่มนะครับผมย้ำนะครับรับตอนเช้า 28 ถ้าเกิดหลับก่อนนะก็รับวันที่ 28 ได้นะครับผมตอนเช้านะห้ามเกิน 4 ทุ่มนะครับ 4 ทุ่มห้ามเกิน 29อ่ะโอเคไหมก็คือรับตรงนี้เลยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมอย่าลืมเข้าไปรับกันนะครับผมก็ตอนนี้กำลังทำการบูย่านะครับครึ่งหลอดแล้วนะครับผมเพราะคืนนี้มีการถ่ายทอดสดด้วยนะครับผมก็กดเข้าไปดูกันได้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่ากับโหมด 4v4 ชิงแชมป์นะครับผม ก็เตรียมตัวให้พร้อมมากดเข้ามาเลยครับโหมด 4v4 ชิงแชมป์นะครับเริ่มวันนี้นะครับตั้งแต่ตอนเที่ยงก็คือสร้างทีมนะครับผมจัดหาทีมนะครับผม ยาวไปเลยเริ่มแข่ง 5 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับผมเฉพาะวันนี้วันสุดท้ายแล้ววันที่ 27 นะครับผมก็คือวันสุดท้ายแล้ว ก็รอบนี้รอบสุดท้ายหรือเปล่าเราไม่รู้แต่พี่คิดว่ารอบสุดท้ายเพราะว่ามัน 27-28 นะครับผมมันน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เลยโอเครายละเอียดก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็เตรียมตัวหาทีมให้พร้อมที่สุดนะครับผมทีมที่ตึงที่สุดของเรานะครับผม งัดมาได้เลยนะครับผมกดเข้าไปเลยนี่ครับมันก็จะขึ้นมานะครับสร้างทีมกดสร้างทีมนะครับผมหรือใครยังงงอยู่ว่ามันคืออะไรนะครับผมก็สำหรับคนที่มีตั๋วนะครับผมตั๋วจากครั้งที่แล้วเก็บไว้นะครับผมถ้าใช้ตั๋วนะครับแชมเปี้ยนชิพแบบระดับพิเศษ up level ก็คือจะได้ชุดนะครับผมเป็นชุดเซตอะไรดีอ่ะเป็นเซตกุหลาบอะไรสักอย่างเนี่ย rose อะไรสักอย่างนี่แหละพี่ก็เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะถ้าเกิดเราไม่ใช้ตั๋วเราก็ได้แบบธรรมดานะครับผมนี่เลยแพ็ค crimson เหรออ่านว่า crimson rose นะครับผมเป็นแพ็คตัวนี้เลยก็คือประมาณนี้เลยนะครับผม ชุดนี้เลยนะครับผมต้องแข่งกันได้ชนะ3ตารวดนะครับเดี๋ยวอธิบายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเค เราก็หาตรงโหมดกดสร้างทีมนะครับผมกดสร้างทีมนะเห็นไหมข้างล่างเห็นไหม กดสร้างทีมปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาให้เราสร้างทีมนะครับผมกดเข้าไปเลยนี่สร้างทีมนี่อันนี้ก็เป็นตารางการแข่งขันนะครับต้องชนะ3รอบถึงจะได้นะครับผมต้องใช้ตั๋วด้วย ประมาณนี้เลยนะครับผมก็กดสร้างทีมหรือ ผู้ขอเข้าร่วมก็คือเรายังไม่ได้สร้างนะครับผม ไม่มีคนสร้างนะเราสร้างเองแล้วกันเดี๋ยวตั้งชื่ออะไรดีนะ เอาริวมาริวแล้วตั้งชื่ออะไรดีนะราชาอะไรดีนะราชา ไม่เอาดีกว่า อะไรดีอะไรดีเดี๋ยวคิดแป๊บหนึ่งนะครับผมน้องๆก็ตั้งชื่อแปลกๆก็ได้ครับสนุกสนุกครับเล่นกับเพื่อนนะประมาณนี้เลยเอาเป็นว่าเราจะตั้งชื่อว่า คิดแป๊บหนึ่งนะ ทีผมอ่อนไหม ประมาณนี้แหละเท่ดีก็กดตกลงเลยนะครับผม ตกลงเสร็จเราก็เชิญเพื่อนของเรามาอีกนะครับผมประมาณ3คนให้ครบ4คนเพื่อจะแข่งตอน5โมงนะครับถึง4ทุ่มนะครับเลือกเอาแข่ง3ตารวดนะครับผมก็คือชนะหรือแพ้ไม่ว่ากันครับ ก็คือถ้าเกิดแพ้ ก็จะได้ของรางวัล drop ลงมานะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็เชิญอยากได้ใครก็เอามาเลยครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเราหรือใครก็เชิญมานะครับผมยิ่งเป็นระดับสูงก็คือตัวเลขข้างหลังจะเป็นเลข6นะครับเลข5เลข4เลข3เลข2เลข1นะครับก็คือระดับความแข็งแกร่งกับการแบบมันจะเหมือนว่าประเมินเราเล่นเก่งหรือเปล่านะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะ ประมาณนี้เลยอย่างพี่เชิญคนนี้มาก็คือ ID สำรองพี่นะครับยกตัวอย่างนะก็มันก็จะเข้ามานะครับผมก็คือกดตกลงเข้ามา ถ้าเกิดใช้ตั๋วก็ซื้อตั๋วตรงนี้นะครับผมอยากได้ชุดก็ซื้อตั๋วตรงนี้เลยชุดถาวรนะครับไม่ได้แบบเช่าแบบท่าทางแล้วนะก็ประมาณนี้เลยสามารถเชิญเพื่อนได้อีกนะครับอีก2คนก็เลือกเอาครับเขาเป็นระดับอะไรเอาโกมามั่งก็ได้เอาอะไรมาปนๆมาก็ได้ไม่ต้องเอาแดงหมดนะ แดงหมดแล้วมันจะยุ่งนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมก็กำลังค้นหาแล้วคำนวณแล้วก็คือรอนะครับผมเดี๋ยวมันจะสรุปผลให้แล้วก็เริ่มแข่งได้ประมาณ5โมงเย็นนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมก็ใช้ตั๋วนะนี่เลยชิวๆนะครับผม โอ้โหบอกเลยได้คำเดียวว่ามันแน่นอนนะครับผมไอเทมถาวรฟรีๆเยอะแยะมากมายนะครับผมก็อยู่ในกิจกรรมโหมดแข่งขัน 4v4 Champion นะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับอย่าลืมไปสร้างนะ มันแข่งวันนี้นะครับ27นะครับผมสิ้นสุดก็คือ27 4ทุ่มนะต่อด้วยการรับท่าทางฟรี4ทุ่มพอดีเลยประมาณนี้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อ Grand Final ครับเชียร์ไทยให้เป็นเจ้าเอเชียนะครับผมก็อันนี้ก็สำคัญนะครับผมวันที่28นะครับ5โมงเย็นขอให้ทุกคนนะครับผมเข้ามาดูกันในช่องทาง YouTube นะครับได้รับ ให้ดูให้ครบอะประมาณ 150,000นะครับทั้งหมดนะครับก็จะปลดล็อกไอเทมต่างๆว่าจะเป็นตัวละครคาเพร่าเอยหรืออัลโรเอยหรือล่มหรืออะไรเงี้ย หรือใครที่มีแล้วก็ไม่เป็นไรเอาอย่างอื่นที่เราไม่มีก็ได้นะครับผมแต่สำหรับคนน้องๆที่ไม่มีตัวระเบิดพี่ขอแนะนำนะเพราะว่าปาระเบิดแล้วมันแรงมากนะครับคนปาเป็นนะครับหรือใครอยากได้ skin รถก็แล้วแต่ไม่ว่ากันนะครับผมมา part ที่3นะครับผมก็คือ เป็นหน้าของ skin ปืนถ้ามี AK มังกรขาว AK Blue Flame แล้วก็ไม่ต้องเอาไปเอา ice wall แต่เกิดมี ice wall แล้วก็ไปเอาชิ้นส่วนของความทรงจำนะครับผมง่ายๆนะประมาณนี้เลยนะครับผมพี่ยกตัวอย่างให้ง่ายๆเลยนะครับผมก็สำหรับคนที่ตัดสินใจไม่รู้จะเอาอะไรดีพี่ผมเซ็งผมเบื่อก็แล้วแต่นะครับว่าจะเอาอะไรแต่พี่บอกเลยถ้าเกิดมีหมดแล้วก็เอาทางด้านของ ชิ้นส่วนความทรงจำนะครับผมชิวๆเลยนะประมาณนี้เลยวันที่ 28 นะครับผมพรุ่งนี้แหละ 5 โมงเริ่มดูได้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยอย่าลืมไปสร้างนะครับ โหมด 4v4 นะครับช่วยกันนะแป๊บเดียวมันก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับผมเกี่ยวกับทางด้านของ skin หมัดนะครับผม skin หมัดนี่ก็โอเคนะถามว่าโอเคไหมโอเคเลยนะดูดิ โอเคก็ประมาณ 3,000 เพชรอะดูวันนี้ก็มีแบบเคียวเคิร์อะไรหลายๆอย่าง ก็คือสำหรับคนที่อยากรู้ว่าอัปเดต patch เมื่อไหร่ก็อีก 4 วันนะครับให้ดูจาก Lucky Royale นะครับผมตัวธรรมดาเลยโอเคไหมก็ง่ายๆนะครับส่วน 4v4 ขอพูดวนอีกทีนึงนะครับผม เราสามารถออกก็ได้หรือใครที่อยากเข้าทีมพี่ก็เอา ID นี้ไปใส่ได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมแข่งขันกันสนุกสนุกนะครับไม่มีตั๋วก็เล่นได้นะครับมันยังได้ไอเทมเบ็ดเตล็ดเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก่อนจะไปขอฝากไว้ตรงนี้ก่อน Lucky Week นะครับผมสำหรับคนที่สุ่มได้1เพชรนะโชคดีแล้วนะครับผมเอาชุดนี้เลยก็ได้หรือจะเอาชุดทางด้านของตัวโกงบูย่าสีม่วงก็ได้นะครับผม ตัวโกงบูย่าสีม่วงอันไหนก็คืออันแรกกันแหละ ที่เป็นหน้ากะแบบ หน้ากะโหลกกับหน้ากากเหล็กอะครับผมนั่นแหละก็คือตัวโกงบูย่านะก็จัดได้จัดนะครับผมบอกเลยได้คำเดียวว่าโคตรเอาบอกเลยโคตรเอากิจกรรมดีๆงี้นานๆมาทีไม่นานมาทีหรอกมันมา2รอบแล้วนะครับผมก็ไม่รู้มันจะมาอีกเมื่อไหร่นะก็มันลดราคาเยอะดี อ่ะก็ถ้าเกิดใครใช้จ่ายแบบเป็นก็ดีไปก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืม นี่คือชุดตัวโกงนะดูด้วยนี่เห็นปะ ก็1เพชรนะถ้าเกิดสุ่มได้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยอย่าลืมไปสร้างทีมเล่นนะครับผมได้เทมถาวรด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับผม